สวัสดีค่ะ วันนี้ฟิงมากับ MUJI Planner ปี 2026 นะคะ ตัวรุ่นที่ฟิงหยิบมาเนาะ ภาษาอังกฤษมันเขียนติดไว้ว่า Viewable at once Planner ตัวที่ฟิงเลือกมาเป็นปกสีดำค่ะ ในเล่มจะมี Monthly กับ Daily ให้ขนาด B6 โดยวันที่เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ขออภัยค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2025 แล้วไปจบที่ธันวาคมปี 2026 Viewable at once Planner ก็คือสามารถดูได้ในครั้งเดียว ดูอะไรได้ในครั้งเดียว สงสัยไหมคะ แล้วมันใช้ยังไง มาดูกันค่ะ เปิดมาหน้าแรกเขาจะมี Calendar ให้เนาะ ปฏิทิน ปี 2025 ปี 2027 ค่ะ ส่วนปี 2026 จะอยู่ในหน้านี้ แล้วพอพลิกหน้านี้ขึ้นมาค่ะ จะเป็น ปฏิทินของเดือนนั้นๆ แล้วตัวนี้จะเป็นหน้า blank space ส่วนนี้เป็น diary ค่ะ เขาจะแบ่งเป็นครึ่งๆเนาะ อาจจะไม่ถนัดกับสายที่ชอบเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าฟิลว่าเหมาะนะกับการทำ to do list เนี้ย แบบ list ว่าวันนี้งานทำอะไรบ้าง อะไรยังไง มีนัดวันไหน เพราะความพิเศษของเขามันอยู่ตรงนี้ค่ะ พรึบ นี่ค่ะ เราไม่ต้องพลิกกลับไปเปิดดูปฏิทินเดือนนั้นๆ เราสามารถ อย่างนี้ได้เลย แล้วพอสิ้นเดือนใช่ไหมคะ มันจะมีหน้านี้เข้ามา ปึ๊บ หน้านี้ยังไม่แน่ใจว่ามัน เหมาะกับการทำอะไร ให้ดูใกล้ ค่ะ อันนี้คือความพิเศษอีกอย่างก็คือ ปั๊บ เฮ้ย มันสามารถดูได้ในครั้งเดียวจริงๆ โดยที่ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมา อย่างนี้เลยค่ะ ฟิล์มว่ามันสะดวกดีนะ เหมาะกับการแบบว่าจดตารางนัดหมายหรือว่า to do list เงี้ยค่ะ เนี่ย คุณพรึบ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  แล้วด้วยขนาด B6 สำหรับฟิล์มว่ามันเหมาะพอดีเลยนะ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก แล้ว คุณสามารถจะดูแบบข้ามเดือนได้เลย เอ๊ะ เดือนธันวาวันนั้นนัดอะไรไปยังไงนะ เปิดพรึบพรับพรึบพรับ เราจะเปิดอันนี้เพิ่มอีกเดือนนึง อ่ะ เปิดไป เปิดไปครับ เปิดไป เปิดไป นี่ พี่ว่ามันเก๋ดีนะ คือตอนแรกอะที่เห็นนะคะ งงกับดีไซน์มากว่า อ้าว เปิดมาเปิดแล้วทำไมอะ ยังไงต่อ แล้ว อ้าว หน้านี้อีก เอาไว้ทำอะไรอะ เปิดไปยังไงทำไมนะ <laughs> จนมานั่งพลิกเล่นไปพลิกเล่นมาค่ะ ก็เลยเห็นว่า อ๋อ มันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง เหมาะมากๆกับการจด to do จดการนัดหมายต่างๆนะคะ หน้า summary เนาะ รายสัปดาห์ แล้วพอหน้าสุดท้ายของปีนะคะ วันที่สุดท้ายของปี 2026 เนาะ มันก็จะรูปแบบฟอร์มเดิมเนาะ คือมีหน้านี้ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้เพิ่มเข้ามาค่ะ รวมทั้ง 12 เดือนเลยเป็นช่องเล็กๆ เก๋ไหมทุกคน แล้วหน้าสุดท้ายอะค่ะ ไม่ใช่หน้าสุดท้ายแล้วหลังจากถัดอันนี้ไปเนาะ ก็จะมีเป็นกระดาษเปล่าๆค่ะ ไว้ให้จดโน้ต อยู่ประมาณ 8 แผ่นเนาะ ก็ประมาณ 16 หน้า พอดีนะ ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไป ใช่เลย ปกหลังก็จะมีช่องใส่ของ ปกหน้าก็มีนะคะ ช่อง ตัวปก cover ตรงนี้ค่ะ แกะให้ดู อันนี้จะเป็นปกแข็ง สัน ตึ๊บตึ๊บ ส่วนอันนี้จะเป็นกระดาษสีดำด้านๆค่ะ แกะให้ดู สวยดีนะ ดำด้าน สวยมากเลยค่ะ สีขาวก็สวยเหมือนกัน ตอนแรกตัดสินใจยากมากระหว่างแบบสีดำกับสีขาว แต่ว่าสมุดที่บ้านปกสีขาวเยอะแล้วเลยลองสีดำมาดู เท่เบาเลยนะ หากใครสนใจตามซื้อได้ที่มูจิทุกสาขานะคะ เขาวางขายแล้วสำหรับ PLANNER ปี 2026 แถมปกครบ แถมตัวหุ้มปกมาให้เรียบร้อยพร้อมเล่มนะคะ อันนี้ค่าเสียหายไปประมาณ ขออภัยค่ะจำราคาไม่ได้ น่าจะ300กว่าบาทมั้ง ค่ะ หากใครมีคำแนะนำดีๆสำหรับหน้านี้นะคะ ตึงๆ ฝากคอมเมนต์แชร์ไอเดียกันให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย